วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องของพลังงานก๊อก2กันครับ พลังงานก๊อก2ที่ผมจะมาแนะนำในวันนี้เนี่ยมันไม่ใช่พลังงานขึ้นสูงขึ้นต่ำขึ้นดีไม่ดีหรือพลังแรงพลังใจอะไรนะครับ แต่มันจะเป็นพลังที่ทุกๆคนน่าจะเคยสัมผัสได้กับตัวเอง นะเดี๋ยววันนี้ เรามาเรียนรู้กัน พลังงานก๊อก2คืออะไรก่อน ก่อนอื่นต้องทำความเข้าใจครับว่าพลังงานเนี่ยมีหลายรูปแบบครับทางด้านร่างกายจิตใจนะเป็นพลังงานที่ผมเรียกว่าเป็นเบสิกแล้วกันหรือพลังงานขึ้นสูงขึ้นต่ำเนี่ยมันเป็นพลังงานที่ไม่ใช่ตัวคุณเพียวๆมันจะมีส่วนผสมของสภาพแวดล้อม แม้กระทั่งไอ้คลื่นสูงคลื่นต่ำที่เราต้องไปจูนคลื่นอะไรเงี้ยเราอาจจะต้องใช้กายภาพในการนั่งสมาธิในการใช้เพลงในการที่จะเข้าไปสู่คลื่นสูงตรงนั้น คราวนี้มาดูพลังงานกัน พลังงานทางกายภาพคือรูปร่างหน้าตานะครับ ความแข็งแกร่ง พลังงานทางกายภาพมันอาจจะเป็นในเรื่องของรูปร่างหน้าตาความแข็งแกร่ง ของร่างกายนะครับความ บึกบึนกำยำเหมือนสัตว์นะครับที่ตัวใหญ่กว่าก็น่าเกรงขามกว่าใช่ไหม แต่มันจะมีพลังงานอีกรูปแบบหนึ่งครับเรียกว่าพลังงานทางจิตหรือพลังงานทางจิตใจนั่นแหละนะ บางทีเนี่ยเราลองสังเกตดูว่าสัตว์เนี่ยถ้าคุณเอาสิงโตมาอยู่ในกรงเดียวกันทั้งหมดเลยเนี่ยบางทีมันอาจจะไม่ต้องต่อสู้กันเลยนะ แล้วมันไม่ได้สนตัวเล็กตัวใหญ่นะแต่มันจะรู้ได้ทันทีครับว่าใครคือผู้นำใครคือ ใครมีพลังงานมากกว่าซึ่งตรงนี้เนี่ยมันไม่ได้วัดกันที่ร่างกายหรือความแข็งแกร่ง บางทีมันไม่ต้องต่อสู้ไงแต่มันวัดกันที่พลังงานทางจิตใจครับ ตัวที่แข็งแกร่งกว่าเนี่ยบางทีเนี่ยนะอาจจะ รู้สึกว่าตัวเองอ่อนแอก็ได้นะเมื่อเจอตัวอื่นๆ นั่นเท่ากับว่า พลังงานทางกายภาพหรือร่างกายเนี่ยเป็นส่วนแรกแต่ไม่ใช่ส่วนสำคัญที่จะทำให้เราเนี่ย แข็งแกร่งได้จริงนะครับ พลังงานส่วนที่2เนี่ยก็คือพลังงานทางจิตนะซึ่งบางทีเราไม่ต้องต่อสู้เลยเหมือนสัตว์นั่นแหละ เราเคยเจอคนทั่วๆไปไหมครับบางทีเพียงแค่มองตาเนี่ยเราก็รู้ทันทีครับว่า มันมีการต่อสู้ทางข้างใน แบบรวดเร็วมากเลยนะนี่แหละพลังงานทางจิตซึ่ง มัน เรียกว่าอะไรดีอะ มันน่าประหลาดมากพลังงานทางจิตตรงนี้เนี่ยมันจะบ่งบอกว่าบุคคลนี้ เป็นคนแบบใดเราชนะหรือเราแพ้ได้ทันทีซึ่งไม่ได้เกี่ยวกับวัตถุภายนอกไม่ได้เกี่ยวกับร่างกายจิตใจเราเลยสังเกตเห็นว่าบางทีเราเจอคนที่ชอบและไม่ชอบใช่ไหมทั้งที่จริงๆเรายังไม่รู้ เบื้องหลังเบื้องลึกอะไรของเขาเลยอะแต่เราเห็นแล้วเรารู้ถูกจริตไม่ถูกจริตจะเรียกว่าเป็นเวรกรรมเป็นอะไร อะไรก็ได้นะแต่ในส่วนตัวผมเนี่ยมันเป็นพลังงานทางจิตครับมันโดนบันทึกอยู่ในนั้นและเราสามารถรับรู้ได้หรือใช้พลังงานทางนี้ได้ แต่ตรงนี้เนี่ยก็ยังอาศัยครับสภาพแวดล้อมภายนอกในการใช้งานหรือรับรู้ครับเช่น พลังงานคลื่นสูงหรืออะไรก็ตามที่คุณต้องไปนั่งจูนจิตฟังเสียงซาวนู่นซาวนี่เนี่ยมันจะปรับคลื่นให้คุณนะพวกนี้เป็นพลังงานสำหรับผมมันต้องพึ่งสภาพแวดล้อมด้วยนะทางจิตด้วยนะครับ กับทางร่างกายเนี่ยจะต้องพึ่งสภาพแวดล้อม แต่มันมีพลังงานอีกพลังงานหนึ่งที่ผมเรียกว่าพลังงานก๊อกสอง ซึ่งอยากให้คุณทำความเข้าใจตรงนี้ว่ามันเป็นพลังงานที่เพียวๆ มันเป็นพลังงานที่ไม่ต้องพึ่งพาร่างกายและจิตใจมันเป็นพลังงานที่คุณต้องทำความเข้าใจก่อนว่าคุณไม่ใช่ร่างกายไม่ใช่จิตใจ คุณไม่ใช่อะไรเลยคุณถึงจะใช้งานได้ครับมันจะเป็นพลังงานที่เรียกว่า flow ซึ่งจะ <laughs> พูดผิดเนาะซึ่งถ้าจะให้ผมยกตัวอย่างนะ ผมสามารถยกตัวอย่างให้คุณได้อย่างง่ายๆเลยครับ ถ้าใครเคยวิ่งมาราธอนหรือนักวิ่งเนี่ยจะเคยรู้ดีครับจะเคยเข้าใจ พลังงานนี้ดีครับมันคือพลังงานที่ร่างกายเนี่ยมันไปไม่ไหวละ จิตใจเนี่ยมันก็โอ้โหอยากจะเลิกละนะฟังดูแล้วมันก็ make sense เนาะ แต่มันจะมีก๊อกอยู่ก๊อกหนึ่งครับผมเรียกว่าก๊อกสอง ซึ่งมันไม่ได้สนแล้วว่าร่างกายจะเหนื่อยล้าแค่ไหนมันไม่ได้สนแล้วว่าจิตใจเนี่ยจะบอกให้เลิกหรือไม่เลิกจะทำต่อหรือไม่ทำต่อ นะแต่มันสนครับ ว่ามันจะเอาพลังจากไหนไม่รู้ เอามาทำต่อให้จงได้ จะเรียกว่ามันสนก็ไม่ได้เนาะต้องเรียกว่า อยู่ดีๆมันเหมือนกับมีพลังงานบางอย่าง มีแรงกระตุ้นบางอย่างครับให้เราทำไปโดย ไร้สภาวะ การเจ็บของกล้ามเนื้อไร้สภาวะการเหนื่อยล้าทางจิตใจเสียงของจิตใจที่อยากจะเลิก ไอ้พลังก๊อกสองเนี่ยแหละส่วนใหญ่นักออกกำลังกายหรือนักกีฬาครับจะเข้าถึงได้เพราะเขาต้อง ทำลายขีดจำกัดของร่างกายและจิตใจของเขาซึ่งตรงนี้มันจะเหนือกว่าทางจิตใจไป ซึ่งพลังงานก๊อกสองตรงนี้ถ้าใครเคยได้สัมผัสรบกวนคอมเมนต์บอกผมหน่อยแล้วกันนะส่วนตัวผมเนี่ยผมใช้พลังงานก๊อกสองในการสอนเยอะมากครับมันคือ พลังงานที่ผมไม่รู้ <laughs> เรียกว่าแบบนี้เลยนะก็เหมือนพลังงานของนักวิ่งนั่นแหละคือเขาไม่รู้ว่ามันมาจากร่างกายหรือมาจากจิตใจหรือมาจากอะไรมันเป็นพลังงานที่จะ flow ก็พูดได้ไม่เต็มปากเพราะ บางทีคำว่า flow เนี่ยมันเป็นเรื่องของการทำงานเนาะแล้วมันเป็นเรื่องของความสุขความสงบ แต่ไอ้ตรงความลำบากหรือความ ใช้พลังงานที่สูงกว่าระดับที่เราจะจูนคลื่นนะที่เราทำกันน่ะมันสูงกว่านะสำหรับผมอ่ะมันเข้าไประดับลึกระดับเพียว ไอ้พลังงานนี้แหละนะผมอยากให้คุณสัมผัสมันครับและเข้าถึงมันได้บ่อยๆหรือเมื่อวันใดวันหนึ่งคุณได้สัมผัสพลังงานนี้นะครับ จงนึกถึงคำพูดผมเอาไว้ว่านี่คือพลังงานก๊อกสองหรือเมื่อใดก็ตามที่คุณยังไม่เคยสัมผัสพลังงานนี้เลยและอยากใช้งาน คุณอาจจะเกิดความเหนื่อยล้าทางร่างกายจิตใจจิตวิญญาณอาจจะไม่ไหวและท้อแท้นู่นนี่นั่นจำไว้ว่ามีพลังงานก๊อกสองอยู่ ถ้าคุณเดินหน้าต่อไปเรื่อยๆคุณจะเจอพลังงานก๊อกสองตรงนี้ วันนี้คงประมาณเท่านี้นะครับเสียงรถดังมากนะวันนี้นะทำไมมันดังขนาดนี้ก็ไม่รู้นะครับ ไม่รู้จะรบกวนทุกคนไหมนะครับเสียงนะก็ฝากเอาไว้นะครับสำหรับเรื่องของพลังงานก๊อกสองซึ่ง อันนี้มันไม่ได้มีสอนในรูปแบบของจูนคลื่นสูงนะไวเบชั่นที่เขาบอกว่าคือระดับต่ำระดับสูงนั้นเบสิกครับนะเราลองทำความเข้าใจพลังงานที่ใช้งานได้จริง ไม่ต้องพึ่งพาอุปกรณ์ใดๆไม่ต้องพึ่งพาการจูนใดๆเพราะพลังงานเหล่านี้มันคือ ตัวคุณเพียวๆที่ไม่มีสภาพร่างกายจิตใจจิตวิญญาณสภาพแวดล้อมไม่มีอะไรเลย มันคือ pure energy ซึ่งตรงนี้แหละครับผมอยากให้คุณเข้าใจเป็นเรื่องที่ลึกและระดับที่สูงกว่าคนทั่วไปจะเข้าใจได้ถ้าใครเคยสัมผัสพลังงานนี้ก็คอมเมนต์เข้ามาได้ครับสวัสดีครับ